อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เอนโซ มาเรสกา กุนซือเลสเตอร์ ยกนิ้วชมลิเวอร์พูลว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของโลกในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา ในด้านการเปลี่ยนจังหวะการเล่น และการเล่นในตอนที่ไม่ได้ครองบอล พร้อมเชื่อว่าเมื่อทุกอย่างลงล็อก หงส์แดงจะกลับมาดุดันเต็มที่อีกครั้ง เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเลสเตอร์จ่าฝูงของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษออกมากล่าวยกย่องลิเวอร์พูลคู่แข่งในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 ว่าเป็นทีมที่เปลี่ยนจังหวะการเล่น และการเล่นในตอนที่ไม่ได้ครองบอลดีที่สุดของโลกตลอดช่วง 7 ปีที่ผ่านมา ฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานด้วยการได้เพียงอันดับ 5 ในลีกรวมถึงไม่มีแชมป์ติดมือเลย ทำให้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาทำการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่โดยเฉพาะในแผงแดนกลาง จนทำให้ซีซั่นนี้ออกตัวได้อย่างสวยหรูเก็บไป 16 คะแนนจาก 6 นัดรั้งรองจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีก มาเรสกากล่าวว่าพวกเขาดึงนักเตะหน้าใหม่มาร่วมทัพแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนจังหวะการเล่นและการเล่นในตอนที่ไม่ได้ครองบอลแล้ว มันก็ต้องบอกว่าพวกเขาอาจจะเป็นทีมที่ทำผลงานในด้านนี้ได้ดีที่สุดในโลกในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาเลย ดังนั้นแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะมีนักเตะบางคนที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับทีม แต่พวกเขาก็แค่ต้องการเวลาสำหรับการปรับตัวเท่านั้น และเมื่อถึงจุดที่ลงตัวแล้วพวกเขาจะกลายเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม การเยือนแอนฟิลด์จะถือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา แน่นอนว่าผมมุ่งมั่นกับเรื่องของผลการแข่งขันอย่างมากเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ผมก็พิจารณาถึงแนวทางการเล่นที่เรากำลังทำได้ด้วยเพราะเรากำลังทำได้ดีขึ้นเรากำลังพยายามทำอะไรใหม่ๆและเปลี่ยนบางอย่าง ตอนนี้มันมีเรื่องดีๆหลายเรื่องเลยล่ะ โรเบโต โมโรนีเอเย่นส่วนตัวของอักมองโลเดงเต้ปีกตัวจี๊ดจากซาสซูโอโลแฉว่าตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลายค่ายยักษ์ใหญ่ในยุโรปพยายามจีบเด็กของเขาหนึ่งในนั้นคือท็อตแนมฮอสเปอร์แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสเปอร์หาตัวรุกเพิ่มเติมเพื่อทดแทนการจากไปของแฮร์รี่เคน ซึ่งก็ได้หน้าใหม่อย่างเจมส์แมดดิสัน มาโนโซเลมอน อาเลโฮเวลิส เบนนันจอห์นสันเติมเข้ามา แน่นอนชื่อของโลเลียงเต้เคยเป็น shortlist แต่บอกผ่านไปก่อนคาดว่าอาจจะวนไปหากันอีกครั้งในซัมเมอร์ 2024 คิดว่าตลาดหน้าร้อนปีหน้าเขามีโอกาสโยกย้ายก็ขึ้นอยู่กับผลงานในซีซั่นนี้ด้วย เรามีความสนใจในตัวหมอนั่นเข้ามามากมาย แต่เพื่อความเติบโตบนเส้นทางลูกหนังเรายังไม่รู้ว่าต้องรีบเปลี่ยนแปลงไปจากซาสซูโอโร เลเวอร์คูเซ่นเคยอยากได้อาร์คมองทดแทนการเสียมูซาดิยาบี้ จากนั้นมีความสนใจจากสเปอร์ ทั้งไม่ประหลาดใจที่ผอ.กีฬาจุนโตลี่จะทาบทามเด็กผม หากเขายังทำงานที่นาโปลีต่อ ในศึกพรีเมียร์ลีกยังมีความพยายามจากเวสต์แฮมแต่สำคัญคือเจ้าตัวยังไม่อยากย้ายทีม ต้องการเลื่อนฤดูกาลที่ 2 ให้กับซาโซโรเขายืนยันเอง หมอนั่นเก่งขึ้นมากภายใต้การคุมทีมของลีโอซินี่ที่ทำผลงานดี แน่นอนปีหน้าคงอยู่ในโผโยกย้าย หากมีข้อเสนอจากทีมระดับสูงเข้ามา แข่งวัย 24 ลงเล่น 6 นัดในทั่วรายการซีซั่นนี้ทำไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ตำแหน่งหน้าซ้ายลากตัดเข้ามายิงด้วยเท้าขวา อาร์เซนอลส่งแมวมองตามดูฟอร์มของซานติอาโก คิมิเนสศูนย์หน้าทีมชาติเม็กซิโกของเฟเยนูร์ดที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง เดอะไทม์สื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังมองหาศูนย์หน้าตัวเป้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพในตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ หนึ่งในนั้นคือคิมิเนสกองหน้าตัวเก่งของเฟเยนูร์ดที่ส่งแมวมองติดตามดูผลงานอย่างใกล้ชิด คิมิเนสวัย 22 ย้ายจากครูซอาซูมาอยู่กับเฟเยนูร์ดเมื่อซัมเมอร์ปี 2022 ยิงไป 23 ประตูจาก 45 นัดในซีซั่นแรก มีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์เอเรดิวิซีลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ และช่วงต้นฤดูกาลนี้ก็สังหารไปอีก 8 ลูกจาก 6 เกม ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเคยตกเป็นข่าวกับอีวานโทนี่กองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ด แต่ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งเชลซีและท็อตแนมฮอสเปอร์ อย่างไรก็ตามไม่ว่าอาร์เซนอลต้องการศูนย์หน้าคนใดมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ก็ตาม ก็จะต้องขายนักเตะออกไปซะก่อน เพื่อให้อยู่ในกรอบของกฎ Financial Fair Play คาดว่าคงหนีไม่พ้นเอ็ดดี้ เอเกเทีย เอมิล สมิธโร รีดเนลสันที่จะถูกพิจารณาขาย แต่ก็ต้องได้ข้อเสนอที่เหมาะสมด้วยเช่นกัน